เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะว่าสองแสบจะไหวกันกี่ขั้น
ไป เร็ว
<laughs>
เก้า แม่ขึ้นไปทางไหนอะ
เนี่ยค่ะ นั่นอะเห็นไหม ลูกศรชี้ไปทางไหนขึ้นไปทางนั้นน่ะ
สะพาน
ทางไปสะพานกระจก
แต่ตรงนั้นมันไม่ใช่สะพานกระจกนะแม่
ไหน
ตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ตัวที่สูงๆอะ
ใช่สะพานกระจก
อ้าวแล้วนั่นไปไหนเนี่ย
อันนั้นเขาไปอีกทางหนึ่งวะ
เย็นจนแห้งเลยอะ
อันนั้นจะเป็นบันไดไง อันนี้จะเป็นทางลาดแบบขึ้นแบบ ชิวๆ ชิวไหม
ไม่ชิวเลย
<laughs>
ไปสะพานดีกว่าเยอะ
อ้าวเหรอ
ไม่น่ามาเลย
<laughs> มันเพิ่งจะเริ่มต้น
ระวังระวัง ดูนี่สุดแล้ว เหนื่อยเหนื่อยดูดิเด็กต้องซื้อน้ำแป๊บน้ำโค้กมากินเลย
จริงเหรอ
ก็นั่นสิเด็กคนนั้นน่ะเขาซื้อน้ำโค้กมากินเลย
มันจะได้มีแรงอะ โอ้โห โอ้โห มีแบ่งกล้ามด้วยวะ
อยาก
เดินต่อไป เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs>
ไป แล้วหนึ่งพัก หนึ่งสามพัก
เหลืออีกกี่พักคะ
สาม
3 โอ้โห แก้มแดงแล้ว
นั่นไงพักที่สอง นั่นไงพักที่สอง นั่นไงพักที่สอง
<laughs> ดูน้องเจ
ไม่ไหวแล้ว ยิงไปข้างหน้าเลย
เอาทิ้งไว้ข้างล่างเลย โอ้โห ดีนะกินเป็นฝ้ายกับชีสบอลมาก่อน ตอนนี้เราเพิ่งจะได้ครึ่งทาง
นั่นไงพักที่